สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์ ครูเอจะพานักเรียนขึ้นบทเรียนใหม่ ในบทที่ สิบ จำนวนนับตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย กันนะคะ ในเรื่องนี้เราจะมาฝึกการนับทีละสิบจากแบบฝึกในหน้าที่ สี่สิบเอ็ด ไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนจะเริ่มเรียนเรามาทำข้อตกลงทำความเข้าใจกันก่อนว่า ภาพหนึ่งชุดมีค่าเท่ากับ สิบ นะคะ เด็กหนึ่งกลุ่มมีค่าเท่ากับ สิบ คน ลูกอมหนึ่งกลุ่มก็มีค่าเท่ากับ สิบ นิ้วมือหนึ่งกลุ่มก็มีค่าเท่ากับ สิบ ในแท่งตรงนี้หนึ่งมัดก็มีค่าเท่ากับ สิบ หนึ่งแถวก็มีค่าเท่ากับ สิบ จากนั้นเรามานับทีละสิบไปพร้อมๆกันดูว่าจำนวนแต่ละข้อมีเท่าไหร่ จากนั้นให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบคำตอบที่เรานับได้นะคะ เหมือนข้อที่หนึ่ง สิบ ยี่สิบ เราก็วง ยี่สิบ ก็คือ สองสิบ ต่อไปลองนับข้อที่สองดูว่า สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เมื่อเรานับได้ แปดสิบ เราก็หาคำตอบของเราว่าข้อใดคือ แปดสิบ นะคะ ทำแบบนี้จนครบ ห้า ข้อ มีรูปคน รูปลูกอม นิ้วมือ แท่งที่เป็นหนึ่งมัด แล้วก็เป็นบล็อกด้านล่างนะคะ ในข้อที่สุดท้ายนักเรียนนับดูนะคะว่ามีกี่สิบกันบ้าง เมื่อทำหน้าที่ สี่สิบเอ็ด เสร็จไปดูในหน้าที่ สี่สิบสอง ต่อ เหมือนกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนับดูว่าในมัดแต่ละมัดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ส่วนด้านนี้มีบอกไว้แล้วว่ามี หกสิบ ยี่สิบ เก้าสิบ ส่วนตรงนี้ลองนับดูว่ามันมีกี่กี่ชุด อันนี้คือหนึ่งชุดนะคะ สองแถวคือหนึ่งชุดมีค่าเท่ากับ สิบ แสดงว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่คะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อ่ะ เรารู้คำตอบฝั่งด้านขวามือแล้วว่ามีค่าเท่ากับ หกสิบ มีค่า ยี่สิบ มีค่า เก้าสิบ แล้วก็มีค่า สี่ มีค่า สี่สิบ จากนั้นเราลองนับ นับทีละสิบจากฝั่งด้านซ้ายดู ว่าในข้อที่หนึ่งมันมีกี่สิบ แล้วก็โยงเส้นจับคู่กับจำนวนที่มันมีค่าเท่ากันนะคะ มีกี่คะ สิบ ยี่สิบ เราก็หาคำตอบด้านขวามือ ทำแบบนี้จนครบสี่ข้อนะคะ เมื่อทำเสร็จให้ดูข้อที่สาม เขามีโจทย์บอกว่าน้องเอิญมีเหรียญกองละสิบเหรียญ ดังนี้ดูนะคะ มีเหรียญกองละสิบเหรียญ ถามว่าน้องเอิญมีเหรียญทั้งหมดกี่เหรียญก็นับค่ะ กองนี้มีค่าเท่ากับสิบเหรียญ กองนี้ก็เป็นยี่สิบเหรียญ สามสิบเหรียญ สี่สิบเหรียญ ห้าสิบเหรียญ สรุปแล้วน้องเอิญมีเหรียญทั้งหมดกี่สิบเหรียญคะ ห้าสิบเหรียญใช่ไหมคะ เราก็เขียนเลขห้าลงไป ก็จะเสร็จในหน้าที่สี่สิบสอง ต่อไปในหน้าที่สี่สิบสามนะคะ ดูนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ แล้วนะคะ ให้เราโยงเส้นจับคู่เหมือนกันค่ะ ดูนะคะว่า ไอติมหนึ่งแถวมันมีค่าเท่ากับสิบ นับต่อไปก็เป็นยี่สิบ แล้วก็มีเศษสองรวมเป็นยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ เรานับเราจะนับหนึ่งแถวมีค่าเท่ากับสิบก่อน แล้วมีเศษเท่าไหร่เราก็นับไปทีละหนึ่ง ก็จะได้คำตอบ หาคำตอบที่เท่ากันในด้านฝั่งขวามือ แล้วก็โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องนะคะ ครูเชื่อว่าพวกหนูทำได้ค่ะ มันไม่ยากเลย การนับเลขครูครูคิดว่าพวกหนูนับได้หนึ่งถึงร้อยแล้วตอนนี้เนาะ อันนี้คือเท่ากับว่าเรามาทบทวนดูนะคะว่าเรายังจำได้ไหม เรายังนับถูกไหม ลองฝึกนับดูนะคะ เมื่อทำหน้าที่สี่สิบสามเสร็จให้นักเรียนดูในหน้าที่ สี่สิบสี่ จากภาพที่กำหนดให้มีทั้งหมดสามข้อ ให้นักเรียนดูว่า ลองนับดูว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวครูเอนับให้ดูในข้อที่หนึ่งนะ ลูกอมหนึ่ง หนึ่งชุดตรงนี้มีค่าเท่ากับสิบ ต่อไปก็เป็นยี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็อะไรคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เราก็เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกว่า ยี่สิบแปด แล้วก็เลขไทย เลขไทยก็เป็น ยี่สิบแปด ตัวหนังสือเขียนว่า ยี่สิบแปด อ่ะ อันนี้คือเสร็จหนึ่งข้อ ให้นักเรียนทำข้อต่อไปเนาะ มีอีกสองข้อให้ลองนับดู นับแล้วก็เขียนตัวเลข ฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือนะคะ เมื่อทำหน้านี้เสร็จให้นักเรียนดูหน้า ต่อไปหน้า สี่สิบห้า วันนี้ครูเอจะให้นักเรียนทำห้าหน้า ในหน้านี้เขาให้นักเรียนระบายสีรูปภาพ ตามจำนวนที่กำหนดเห็นไหมคะ ข้อที่หนึ่งเขากำหนดว่า ยี่สิบสอง แสดงว่านักเรียนมีสิทธิ์ระบายได้แค่ ยี่สิบสอง รูป ข้อที่สอง ยี่สิบแปด นักเรียนก็ระบายสีแค่ ยี่สิบแปด รูป ไม่ระบายทั้งหมดนะคะ ทำหน้านี้ให้เสร็จ ลองทำด้วยตัวเอง ถ้าทำด้วยตัวเองไม่ได้ ลองให้ผู้ปกครองช่วยอธิบายเพิ่มเติมอีกหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ